อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูเนื้อผัดหอมใหญ่ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำกระเทียม พริกจินดา โขลกให้ละเอียดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็พริกเผาค่ะ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายนะคะ เสร็จแล้วหั่นหอมใหญ่ค่ะ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดก่อนค่ะ แล้วตามด้วยพริกกระเทียมลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อวัวลงไปค่ะ ผัดจนกว่าเนื้อวัวจะสุกค่ะ พอเห็นว่าเนื้อวัวสุกประมาณนึงแล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่ปรุงไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ซีอิ๊วดำลงไป เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ พอได้ที่แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนูเนื้อผัดหอมใหญ่ เมนูนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ แถมอร่อยด้วย ลองทำตามกันดูนะคะ